ผมจะพาคุณไปดูขั้นตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและเป่าไส้กรองแบบง่ายๆอย่างถูกวิธี รถที่ผมยกตัวอย่างเป็นรถ Honda A b a s เป็นรถ automatic น้ำมันเครื่องที่ผมใช้เป็นคัตตอนแพ็คคู่สีทอง ผมจะพาคุณไปดูครับไปครับ นี่ครับคือ A b a s นะครับ ครับที่ เราใช้รถคันนี้ครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเป่าไส้กรองนะครับ นี่ครับคือน้ำมันเครื่องที่เราใช้กันนะครับเป็นคัตตอนแพ็คคู่นะครับ มีน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองเกียร์นะครับ กระปุกสีทองนะครับคัตตอนนะครับ ตัว ตัวเติมน้ำมันเครื่องก็อยู่ด้านนี้ด้านบนนะครับ ด้านบนนี้นะครับ แล้วตัวด้านล่างก็จะเป็นตัวถ่ายน้ำมันเครื่องครับติดกับ ขาตั้งคู่นะครับ ทีนี้น็อตเบอร์สิบเจ็ดนะครับ ครับด้านล่างนะครับ ด้านนี้จะเป็นเฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบสอง ครับด้านล่าง กับด้านบนนี้ครับ ครับตัวที่เปลี่ยนถ่ายนะครับแล้วก็ตัวที่เติมนะครับ นี่คือไส้กรองนะครับไส้กรองต้องเป่าทุกครั้งที่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ครับ นี่ไส้กรองนะครับเดี๋ยวแกะมาเป่านะครับ ครับเราไปดูกันเลยครับว่าวิธีถ่ายน้ำมันเครื่อง ทำอย่างไรบ้างนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ครับน็อตจะอยู่ด้านใต้นะครับ ใต้ล่าง เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ครับเป็นน็อตเบอร์เจ็ดนะครับ แล้วเราไขออกนะครับ ไขน็อตเบอร์สิบเจ็ดออกมานะครับ เราก็จะเปิดฝาน้ำมันเครื่องด้านบนด้วยนะครับ ให้ ระบายออกไวๆนะครับ ครับดูน้ำมันสีน้ำมันเครื่องนะครับเป็นสีอะไรครับออกมานะครับ น้ำมันลูกค้าก็ได้เปลี่ยน ไปหนึ่งเดือนแล้วครับ นี่ครับ หนึ่งเดือนนะครับดำมากๆนะครับ อย่างนี้สมควรเปลี่ยนนะครับ ใช้ไม่ดีแล้วนะครับ ครับเราต้องเปิดฝาด้านบนด้วยนะครับเป็นฝา ระบายน้ำมันเครื่องนะครับฝาเติมน้ำมันเครื่องนะครับด้านบนนะครับ ครับ แล้วก็ ปล่อย มันออกจนหมดนะครับ ครับ ครับการถ่ายน้ำมันเครื่องครับต้อง จอดขาตั้งคู่นะครับ ยกขาตั้งคู่ขึ้นนะครับ เพื่อให้ตั้งตรงนะครับเพื่อที่จะน้ำมันจะได้ไหล ออกมาหมดนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ สักประมาณห้านาทีนะครับ ครับ นี้เป็นเฟืองท้ายนะครับเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างถ่ายออกมาดูนะครับว่ามันดำมากหรือเปล่านะครับ ครับ ถ่ายมาดูครับเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ ตัวล่างเป็นตัวถ่ายนะครับตัวบนก็จะเป็นตัวเติมนะครับเติมน้ำมันเครื่องนะครับ นี่สำหรับเฟืองท้ายนะครับ รถ automatic มีทุกคันนะครับเฟืองท้ายนะครับ อยากให้ดีนะครับต้องถ่ายพร้อมกันนะครับ น้ำมันเครื่องกับเฟืองท้ายนะครับ
แดง
ครับ ครับแต่น้ำเฟืองท้ายก็ไม่ค่อยดำมากนะครับเพราะว่าใช้งานไม่ค่อยหนักนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสักสองครั้งนะครับเปลี่ยนเฟืองท้ายสักหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ ครับแต่เคสนี้เขาให้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ครับ นี่ครับไส้กรองนะครับ เราแกะไส้กรองมาดูนะครับ ว่าสภาพเป็นไงครับต้องเป่าทุกครั้งนะครับไส้กรองนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ครับ ไส้กรองก็ใช้ไม่ได้นะครับสมควรเปลี่ยนนะครับเป่าไม่ค่อยออกแล้วครับตรงนี้ครับ อยากให้ดีให้เปลี่ยนใหม่นะครับ ไส้กรองอากาศนะครับ
เป็นหลัก สี่หมื่น
ครับ นะครับลูกค้าก็บอกให้เป่าไปก่อนนะครับไส้กรองนะครับ ครับ เนี่ยครับไส้กรองนะครับค่อนข้างที่จะเป่าไม่ออกนะครับ นะครับอยากให้ดีให้ลูกค้าเปลี่ยนใหม่ครับแต่ลูกค้าก็บอกให้ใช้ไปก่อนนะครับ ครับ ครับครับ ก็น้ำมันเครื่องก็หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ให้ช่างปิดน็อตน้ำมันเครื่องนะครับแต่ขั้นตอนต้องดูด้วยนะครับนะครับ
มีแหวน
มีแหวนน้ำมันเครื่องหรือเปล่าต้องดูด้วยนะครับถ่ายมาทุกครั้งนะครับต้องดูด้วยนะครับต้องมีแหวนทุกครั้งนะครับแหวนน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องจะไม่ได้หยดได้นะครับ ครับเดี๋ยวให้ช่าง ปิดน็อตน้ำมันเครื่องนะครับ ครับ ไขพอตึงมือพอนะครับ อย่าไปไขแรงมากนะครับน็อตน้ำมันเครื่องก็ อาจจะเสียได้นะครับรูดเสียได้นะครับเกลียวเสียได้นะครับพอตึงมือเรานะครับพอประมาณนะครับ ครับแล้วก็ใช้น้ำมันเครื่องครับ ตัวนี้นะครับน้ำมันเครื่องของคัตตอนนะครับ ครับเดี๋ยวจะ เติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ
เอาเลยบอก อ้าว แกผิด
ตัวนี้คัตตอนตัวนี้จะดึงฝาขึ้นเป็นจุกนะครับ จุกแล้วจะเป็นตัวเติมเลยครับดึงขึ้นนะครับเป็นตัวล็อกอยู่ด้านข้างนะครับ หมุนอ่อนแล้วก็ จุก จุกดึงขึ้นเลยครับ ครับดึงขึ้นแล้วจะเป็นที่สายเติมพร้อมนะครับ ครับ
ข้อดี
ครับข้อดีของเขานะครับ ไม่ต้องใช้กลวยนะครับ
ได้เลยนะ
ครับ แล้วก็เติมไปจนหมดขวดนะครับ ขวดนี้ก็ ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็เติมเสร็จแล้วนะครับก็ให้ช่างปิดฝาน้ำมันครับ
ทุกหยดมีคุณค่า เพราะเขาเป็นของดีขั้นต้น
อืม ปิดฝาน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับออกหมดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะให้ ช่างเติมนะครับให้ช่างปิด รูน้ำมันเครื่องด้านล่างก่อนนะครับ เป็นตัวเติมด้านล่างนะครับ มันจะเยื้องกันนิดหน่อยนะครับ ตัว ระบายน้ำมันเครื่องกับตัวเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าตัวล่างสุดก็จะเป็นตัว ระบายน้ำมันเครื่องออกนะครับถ้าด้านบนด้านนี้นะครับจะเป็นตัวเติมนะครับ ก็จะใช้ตัวคัตตอนของเกียร์ออยล์นะครับเติมนะครับ เติมมาให้หมดหลอดนะครับ แล้วก็ เพื่อให้น้ำมันเครื่องเข้าได้สะดวกก็โยกรถนิดหน่อยนะครับครับ ครับ ออกให้หมดนะครับ ก็ปิด รูเติมน้ำมันเครื่องนะครับ ติดพอตึงมือพอนะครับน็อตเบอร์สิบสองนะครับ ครับ โอเค แล้วก็มาประกอบไส้กรองนะครับประกอบง่ายครับไส้กรองครับเอเบสนะครับค่อนข้างที่จะง่ายมากนะครับขอให้ช่างประกอบให้ดูนะครับน็อตยึดน็อตสี่ตัวนะครับ เราต้องแกะมา เป่าทุกครั้งนะครับตอนที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับครับแล้วให้ช่างประกอบนะครับ นะครับนี่คือ น็อตกองครับอยู่ด้านบนหนึ่งตัวนะครับ ทั้งหมด นี่ครับ ทั้งหมดสี่ตัวนะครับแล้วก็ด้านข้างอีกสองตัวนะครับ ให้มีด้านข้างยึดด้านข้างนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีง่ายๆนะครับที่ขั้นตอนการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับ เป่าไส้กรองนะครับของรถ automatic Honda a b a s นะครับตัวนี้นะครับ ครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ผมกับคุณครับจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมทีนะครับ สวัสดีครับ